ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ผู้ใดที่รอคอย แล้วก็ติดตามปู่ตานะครับเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่หอประทับเนาะ มื้อนี้ยาวครับผมเนาะ มาเบิ่งว่าปู่ตาเพิ่นสิเว้าอีหยังแหน่เนาะ เอาไปรับชมรับฟังเบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งก่อนสิลงทุน เป็นแนวทาง บ่ได้สนับสนุนการเล่นพนันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าให้พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งซะก่อนเนาะ เบิ่งดีๆก่อนเนาะ เอาตามนั้นครับผม ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ
อย่าบอกใคร เอาน้ำลายอยู่ไหน มันแซ่บค่ะ จักเขียนชื่อว่าจังไรล่ะ มังงองว่าไง อ่านบ่ออกดอก แต่ว่ามันสีเขียวเขียว ชนแก้ว ชนแก้ว แป๊วแป๊ว เฮ้ย ชนแก้ว จู๊ ออกดัง โอ้ ปูผู้เขากินจังไรวะจ้ะ พ่อกันแกงเนาะ พ่อกันแกง แกง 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 เออ อันนี้มันแซ่บสีเขียวเขียวพอ กินไหนเติมเลย ปูผู้นะ ออกดังมา เฮ้ย ว่าจ้ะ มันอีหยังคือหิน คือผักกาดหินแท้
วาซาบิ
เขาเรียก
วาซาบิ
เขาเรียกว่าอาปาชาบิ ว่า
จ้า วาซาบิ
วาชาบิ ว่าวันป่าบิ วาชาบิ อันนั้นเขียวเขียวใบนี้มาไทย กินออกดัง หวานป้าที่เข้าเป็นหวัดทันที
กินแห้งอีหลีปู
อ้าว เสียหายว่าหาแห้งร่องจะข้ามก็เหมือนแรก บ่เอาหรอกพอว่าจัง ปวดหัวว่า
ของดิบบ่แตะปู
อ้าว จะมาหาตัวอะไร ผู้ใดว่า ผู้ใดว่า หาเว้าหาว่าหลายเด้อ คือไหมปากหลายว่าคักว่าไง หันว่าไปกินจักโบกเราเบิ่งได้ หันว่าเอาหรอกเนาะ ไปกินพ่อกับว่ากินคือกัน ไป พอว่าได้โบกนี่ว่าบาดที่ท้อว่ะ ว่าคักพอคักเกินแท้ว่ะ
ลูกตื่นเต้น
เดี๋ยวเห็นผู้ใดกล้าหมดไหน เอาบาดที่แรกกะตีเขาที่หลักเท้าถือก็ได้ มาแหล่มาดำ อีนั่งเลยว่า ได้โบกมันเริ่มหวานแล้วเด้ โบกที่สองบาท จักไผเป็นไผเราบาท อีนั่งแหล่ๆดำๆมาคือขาว ว้ายว่าใจแท้ มือแน่หวังตาเนาะเพราะว่ากินอันนี้เราตาแก้ตาใสเลย ว่าใจแท้ผู้ใดว่าร่องกินร่องเบิ่งเลยว่า กินแล้วสิเห็นหุงทันที เห็นคนผู้หายเป็นคนงามทันทีแล้ว ผู้ใดได้เมียผู้หายจะลืมจะลืม กินเหมือนพ่อกินนั่นแหละเดี๋ยวจะตาสว่าง
อืม
จะว่าเด้อพอกินเท่าไรแค่เห็นความผู้หายมันกินอยู่บ้านว่าได้ ไอ้กินนอกบ้านมันก็ค่ายอยู่
อืม
เอวเป็นเอวได้ทั้งนอกนะพ่อว่าท่าน มันว่าคืออีกว่าได้เป๋เป๋อยู่เนี่ยเธอจังไหนมันกับว่าจอยได้กินเท่าไรแค่คือหนักว่าท่านว่าเออจากมันว่าขวนเขาจังมันดูถูกเขาเนาะ แล้วกินกับว่าตายนอนเขาน่ะนะ
อืม
หันตาได้มากคุณออกไปนอกบ้าน ไปหา ผู้เช้างามๆอาหารฟังเพลงเพราะๆคนไหน เสียเด็กเหมือนเจ้าไปเรื่องว่ารุ่นพ่อกับเสียเด็กคือกันนะ มาทางไปเห็นอะไรรำรำว่าชื่ออะไรนะ ว่าไปว่ามาห้อนหาทุ่มหกทุ่มแบบขาวขึ้นขาวขึ้น มาเป็นแต่นายไปมามาเป็นแต่งามแค่พอว่า จริงร่างกองกอยอยู่ท่านพอกูจัดให้ปูแล้วว่าต้องออกไปข้างนอกว่า ไปว่าได้พ่อรถที่ต่ำว่า ได้ไปคืนรถผิดกับพ่อแห้งเราได้มือ
แล้วจะขึ้นขั้นผิดปู
แต่ว่าไม่รถจากของเราสีแดงๆมา
อืม
เบิ้งไปเบิ้งมาอ่ะกุญแจเสียบกับว่าเขา มันเป็นยังคือเสียบว่าเขาบาดใจแต่ห้ามาหอดบานมันจอดเธอเลยตรงนี้ คันแดงๆนั่นน่ะโอ้ยวันหนาพ่อบอกมาสั่งเลย มาคือจังผ่านว่าคือเขา น้ำใสๆมันใจจริงอีหลีเลย ตีแล้วมันขัดมันคือเลย เดินมาเทียงเลยแหม ป้าที่เขา งานกับว่าคอยอยากตรงปันไดเลยยังมีคนจับ ว่าที่เท่เท่ด้วย ตรงว่าได้เด้อบาดใจแค่ว่ามันงูร้อยงาน พ่อกับท่องท้าเท่ถ่ายเท่ขัวมาเท่ว่า มาหอดบ้านทางไรละทางเข่าทางออก แม่จะขึ้นรถนังหลงขั้นนะวะ
อืม
ขั้นอันโมโมน่ะขี่ไปแต่ว่าสิขี่ขั้นแดงมาก
อืม
ขั้นแดงว่ามันของเขาว่ามันของเจ้าของถ้าว่าเขาไปต่อที่นี่อยู่เนี่ยยิ้มไทย ขั้นมันบักเสียเอกก็มาหาเห็นถือจับไป
อืม
เขาเห็นโตนะแต่พอเขาว่าเห็นโตนะ เขาได้จับพอก็ได้สบายมือ มาหอดบ้านเฉยกันยังมา เห็นรถแต่ของยืมแป้งใช่ก็เอาหามันเอ้ยว่ามันรถแต่ของจอดก็พูดมาได้แค่จอดอยู่บ้านกันนะว่า แต่ว่ามึงนี่คือถือว่าขี่ออกไป เต็มที่ไปเลยมึง ว่าที่เขาเป็นถาดเป็นถาดที่ต้องได้ถือกินอยู่แล้วว่ะ ว่าขักมากเลย มาหมวนไปหนาใช่ไหมหวานเนี่ยอีนั่งหนักหน่อยชนแก้วเลยมึงเนี่ย ชนแก้วยังวะน้ำบักพร้าว
อืม
น้ำใสๆมาหูจักมาอีนั่งก็ก่อยต้องชนนะมึงนี่นะ มีหลายแก้วด้วย
อืม
มีกี่ขวดพ่อมีกี่ขวดพ่อบอกว่าเอามาหนึ่งโหลทำไมเอามาน้อยจัง
เอาเครื่องรถเจไปจ้าเครื่องรถปู
พักเลยนะ มันคือเหลือพอละบาทกินไปกิน
ลูกสิเมียบ้านบ่ปู่
อีนั่งหนักว่าหามหัวมาขึ้นร้าย
สิว่าลงรถ
เขาถือว่าเป็นบ้าร้ายหามหัวยังอย่าง
อืม
ลูกสิว่าลงรถติปู
ไม่ หลงมาได้เว้ยคือว่าแดงพ่อไปว่าไรร้าย มึงมีอาหารการกิน มาเปิดจะสะอาดขาดดังเดียวมึงจักว่า ขาดเช้าสวย
แม่นางหน่อยก็เสิร์ฟอยู่หรอปู
ไอ้มึงมันลูกกันเยอะแล้ว เห็นหนักคู่มือจนแช่งแล้ว มันเห็นดูแล้วมันก็แช่งดูได้เห็นแต่ของเก่าก็ได้ เห็นใจนะเด้อผู้ใดก็ได้
เอาตรงๆว่านี่ปูสามตัวตรงๆ
ผู้ใดเป็นลูกเป็นเมียก็เห็นใจผัวแล้วถอให้เปิดหูเปิดตาแล้ว มันเป็นจังทัน
เขากัน
แปลว่าฉันนี่นั่งกองกอยกับเปิดหูเปิดตาให้บักเสียงเอกมาหางให้ออกไปข้างนอกบ้านจักเทียแล้วถอ โอ้พอจะไปหางูคนหลายเรื่อง ได้โบกมึงเราเริ่มอารมณ์ดีทำให้ว่า เริ่มอยากงูคนจักนอนแล้ว
อืม
ไปเห็นแต่หน้าเก่าๆเนาะ แต่ไปแล้วก็เท่านั้นล่ะของเห็นคู่มือ หันไปทางอื่นกับพ่อเป็นอาหารหูอาหารตาซื่อๆหรอก ไม่ได้ไปจับไปบ่ายเขาตัวแม้ว่ามาหาขึ้น
ครับอืม
ไปกินเบิ้งทื่อๆเนี่ยว่ามีหนังเกิดขึ้นเนาะ เขาก็ง่างหมาง่างหมาเขาก็กิ้วไปแต่ตัว มันกับไข่คือเรื่อง หมดแล้วเหรอคะกู
<laughs>
ว่าจะฆ่ามันมา เมื่อไปได้แต่วิ่งหาย
อืม
หาอีกบานว่าวิ่งหายจะมึงแดกเข้าไปก็หันละ เมาแล้วมึงเจ็บไรแก้ว่าฉันยังดาว ได้ผู้ใดที่อยากกินเนาะ หัดแต่ก็ทางคุณ ขอโทษค่ะว่าท่านขอโทษพ่อไม่ได้ที่วิ่งนะ โอ้ยมาหวานคักหวานแม่มันก็เป็นกระติกใจรู้ได้พอหวาน ขอโทษค่ะว่าท่านวิ่งเต็มแก้ว เมื่อแต่ก็ชอบเฮ้าเลยเมื่อแต่ก็มาวิ่งเลย โอ้เมาชะอ่อนเลยเขาว่า ว่าอยากค่ะ มาหาเพลงร้องไปร้องเบิ่งแล้ว ว่าพ่อเราเริ่มที่ยากแม่ ว่าบอกแล้วจะพาไปทั่วที่ทั่วแดนไปแล้วว่าไปจังที่แล้วว่าไปจังไหนนางว่า เขาก็ได้มันเพียงนะแม่ เอ้าบอกเข้าชุดเก่าจังไรไปออกชุดแปด เอ้ามาเป็นจังที่คือได้แบบไหน ว่าเมื่อวันที่ถือเกคือตั้งใจหรือได้ อยู่ว่าอะไรแบบว่ากินเราเมื่อหนังวันที่17ว่ากินเราว่าเมาสุราเลยเป็นคนหูผู้ดีได้พอ
ค่ะ
แต่หูจักหรือหรอว่าราชการก็ได้ แต่ถ้าลูกรักก็ตายหมดคือเท่านั้น ไปเงาที่พอมวนนั่นแหละว่าใช่ มันกินอยู่ในอาหารมันก็มวนเนาะ อาหารหูอาหารตามันก็หลายเนาะ ว่าเท่งเลย มากินด้วยวันนากระโบต้มกระต้ม แก้วบอกเอาแก้วมามึงไม่แข็ง มึงยางมาว่าอะไรคือขา กินแล้วแล้วนะบอกแก้วแล้วแก้วนะมึงไปร่างแล้วว่าได้กินน้ำมึงได้ขุด ที่ร่างว่าอยากยังเป็นให้ ว่าแต่ของว่ากินว่าเก็บ มาทาง หวังเดี๋ยวมึงคือเล่นให้เขากับว่าเล่นมึงมามองกูแล้วว่าทาง มึงเหมือนเขาไหนแล้วว่าท่านอะไร คือแค่กับว่าถือทั้งถือคนตรงหมู่กัน มันว่าหนาเลยเนาะคนเฮา ถ้าพ่อเขาหลอยออกไปอยู่ข้างนอก เอ้าว่าหนาดูแล้วผู้หายแล้วว่าอะไรนั่งโตเก่งอีกต่างหาก ว่าแต่พอว่าเอาลูกเอาเมียมาแบบนายเนาะ ป๋าเจ้าเอกเอ้ย จังท่าน ไอ้พ่อเมามากคือว่า นั่งก็ก้อยมาที่รักกูจะไม่ให้เจ้ากินให้กินมาที่รักว่าท่าน ว่าทางว่าจังท่านอีพอ พ่อกับว่าเด่นคือนางว่าขวดที่ของมาเป็นจังที
สองแล้วปู
เอามาทางบอกคนทีมกัน ว่าเป็นจังท่าน เจ้าหอยขวดที่ถามที่ให้จังไดบ้าง คนก็ได้ของนั่งได้
สองแล้วนะ
ได้ของเราได้ ป้าคือเขา ได้ของขวดกับพ่อแห้งแล้วป่ะ มาแช่ไปหนาแค่ว่าที่พ่อหรือว่าบอกซักเอ๋
เดี๋ยวไปซื้อมาเตือนอีกปู
ต้องไถนังวะ ทั้งไถคือได้เพิ่มจากเก่า คักแน่ ได้ท้องเราได้ บักเสียเอกว่าเพิ่มหกกับเพิ่มเก้าแล้วบักเสียเอกแล้ว ว่าพ่อหรอกคือว่า มันเต็มที่แล้วนะ
อืม
กินท้องขวดกับ ชุ่มข้อชื่นใจนะวะไม่แห้งขึ้นนะวะ ต้องไปเพิ่มแล้วบักเสียเอง
ครับ
ให้บักเสียต้อยนะนะไปชื่อนะนะ บ้าหกกับเก้าบอกเขานะ
จ้าปูเดี๋ยวไปซื้อมา
อย่างว่าอิ่มนะ กำลังได้ขี่ได้นะ
ขอสามตัวแล้วปูงวดนี้
ว่าขอหยับป่าหยังล่ะ
ข อเพลงจ้าปู
โอ้ยป่าตัวเดียวมันก็หลายเติบหรือมันถือว่าขอถามตัวกินว่าไหวหรอกอีนั่งกองกอน
จ้าแต่ละปูนี่ปู
ตาจ้าว่าน่ะตัว จังไรที่ขอถามตัวตัวเดียวน่ะหลายอยู่นี่ เลี้ยงกินคนนี้
เลข
ตัวเดียวเลยปู
เอาเรายังเด็กหรือว่าเรายังป่า ว่าขักมากเลย พอกำลังถือเราเรื่องป่าเขาเรื่องเครื่องดื่มไร
ลูกขยับแต่ละปูเครื่องดื่ม
จังทันแล้ว ได้กินของแล้วนะ ยังเหลืออีก เอาหกหรือเอาเก้าดีล่ะ เอาหกเท่าไป
เอาหัวขวดละปูมันสีเมาขวด
เอาหกเท่านั้น เอาหกเท่าไป มา
จ้า
ได้ท้องแล้วก็เอาเพิ่มสักหกนะ
จ้า
ให้มันแล้วมันถูกกันเนาะ
จ้า
เมาว่าละพอโน่ เมา ยังปกติเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่คารมคมค่ายก็คือ เคยเมาว่าเคยเมาเลยนะอีนั่งก่อนก่อน เอาจากว่าเราจะความเก่งนะ
จ้าปู
ตายยังว่าแสบกระลอกกันเลยไม่เขียวก็ละลายได้ โอ้ยมาพอดี ว่าหยาบจักเลยเนาะ
จ้า
แต่กี่พอบ่เคยกินจักเถื่อเลย ย่างกินกับก้อยปลาซิว อันนี้เป็นตอนพอว่าร่องมึงกันนะว่ะ เห็นอีนั่งหลากินมาเป็นแต่แท้แท้ว่าจะจักข้ามก็นะ ว่ากินข้ามมึงแต่บ่แหลกนะ นั่งกินอีกว่าที่เขาทาพอว่า เขาทาแท้แท้ อาหารวันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก
ต้องให้รางวัลปู
โอ้ยแต่เช้าถือกระหายดูบานนี้นั่งก็หายถ้าพอหายถ้าเฮ็ดงานดูได้ ชั่วที่หันแล้วว่าค่ะ โอเค ตกลงนะ
จ้าปู
เดี๋ยวพ่อจัดให้อีนั่งกอมก่อใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวพ่อให้ แต่ว่า บ่ท่านเอง ไปเลิกบ่ท่านให้ กินไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวมาอีกถาดหนึ่งปู จ้า
ถาดนั่นก็ว่าเหลือ มองเบิ่งทางแล้ว
มีถาดหนึ่งจ้าปู
ถาดนั่นก็ว่าเหลือกันนะว่ากินหมด
จ้า อีกสองถาด
กินท้องฝาดกันกว่า ของมันแข็งมาหาเคยว่ากินแล้วของดีของได้ว่าไม่แมวเป่าว่าใช่ หาเรื่องหาร่างจะแมวเป่า คนก็กินได้แล้วมาหาให้
แม่นาคไปแล้วแม่นาคน้อยไปเอาอีกถาดนึงกินในปู
อ้าวนั่นน่ะเห็นว่าเสียงรถไปแล้ว
ไปซื้ออีกปู
เต็มที่เลย
อืม
เต็มที่เลยเต็มที่เลยเอาเท้าตรงๆเลยหวาน
อืม
จังถือได้ไหม เขาจักจัดได้ไหมเขาจักจัดระเบียบได้ไหม แต่ว่าขาดดังเดียวนะว่ะ
จ้าเจ้าสู งวดนี้ละปูเดี๋ยวสิพาไป
เอาหนาแปลกๆแล้วเราจะเอาหนาขายพึ่งกันมากเลย เอาชื่อแปลกๆมาจากน้อย
จ้า
เอ้าพอเอาว่าผู้เฒ่าว่าค่ะ อย่าเอามากเขาเที่ยวหมากเท่า น้ำหมากที่โยดไทย ไม่เข้าท่า เพราะฉะนั้น วันนี้ต้องมีรางวัลใช่ไหม
จ้า
วันนี้วันที่6หมดมื้อหมดเวรไหม
จ้า
วันที่6วะ
จ้าปู
วันที่17ใช่ไหมหวยออกมา
จ้าปู
ค่ายดูออกแต่หวยเรียกว่าออกค่ายเยอะ วันที่17วันที่หวยออกว่าทาง เขาเขียนไว้เลยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่17กุมภาพันธ์พ.ศ. 2565เลขที่ออกเอาหยุดพอยังวะ ขั้นวาน้ำไหนมันบอกออกเลยจะเผื่อ ว่าก็ได้ เพราะฉะนั้น เบาเรื่องแนวอื่นค่ะว่าต้องเบาเรื่องเลย
จ้า จ้า
ขี้ข้านเบาเรื่องเลย โชกกันค่ะเนาะ
จ้า
โชกกันดีกว่า เบาเรื่องขวดบาท บางเทียงเอกไปเอาเราไงวะ
จ้าปู
กินแล้วท้องเนาะ
จ้า
กินแล้วท้องเนาะ กินแล้วท้องเอามาเพิ่มอีก6เนาะ
จ้า
โอเคเนาะ
จ้าปู
เอามาเพิ่มอีก6กินท้องเอามาเพิ่ม6มันบ่พอขั้นบ่เพิ่ม เข้าใจว่า
จ้า
พอสองตัวคือสามตัวอันนั้นว่าเรายังโข ทั้งรับป่าเนาะ เบาเรื่องขวดผ่านไปแล้วนะ
จ้า
เบาเรื่องป่าบ่ะ ป่าไม่โตหนึ่งมาว่ะ
จ้า
ป่าตัวนี้ไม่เกิดป่ะ
เขารอออกของเราจ้าปู
ปกติไม่เกิดเลย
มีเจ็ดจ้าปู
นะตอบให้มันตรงประเด็นได้ไหม
จ้า
ปลาหนึ่งตัวมีเกล็ดใช่ไหม
จ้า
เขาแก่กูเรื่อง ปลาหนึ่งตัวมีเกล็ดมันวะ
จ้า
ทำมากี่ถาด
สองถาดจ้าปู
แค่นั้นจบค่ะ ไม่ได้เว้าเรื่องเลยจักเลย เว้าเรื่องขวดก็เว้าเรื่องป่า ไม่ปัญหาว่าอื้อนักกองกอน
ตัวจ้าปู
ว่ามีหลักอะเขียนลง วันนี้วันที่6
อืม
ได้2 ขวดเพิ่ม6ก็ลงมา26ปลาหนึ่งตัวใช่ไหม
จ้า
มีเกล็ดใช่ไหม
จ้า
มีสองถาดใช่ไหม
จ้า
จบค่ะ กินน้ำบักพร้าวเชื้อไป ชนแก้วอุ้งนางวางว่ะ
ค่ะ
อ๋อยังมาหอดหมองชนพอว่า มือแรกจังชนน้ำบักพร้าวก็ได้ดักพอว่าเอาน้ำแข็งใช้น้ำเนื้อ
จ้า
มือแรกอะไร
ค่ะค่ะ
แต่ว่าน้ำบักพร้าวพอแล้วพอใช้มันค่ากระบวยอยู่ ที่พอหูจักวางเนาะ แค่ แค่ค่ะ กินน้ำแค่มา พอ ให้ถามเลย ให้ถามยังโรคจะเผาพอว่าค่ะ รถคันที่มาน่ะนะถอยตามต้นคูณน่ะนะไม่ความหมาย ไม่มีจะตามเลย บ้าไม่มาถือตามไปจังไหนอีนั่งกองกอร่องพิจารณาเบิ่งแล้วเด้อ ท้า พอบอก
อืม
จวดตุ้มไทยเลย รถคันนี้มีรางวัลนะ พอหนาข้างหลังแล้วแต่จะพิจารณา โชคใครโชคมันเอาอีกแล้ว อยู่ที่ดวงดูที่ ใครจะมีโชค พิจารณาเบิ่ง ตามตึ้งบ่านึง โอ้ตกใจมากว่า ดากรถบนุกดิ แต่ทะเบียนมันยุบเขา เพราะว่ามันมีรางวัลนะลูกนะพิจารณา ถามตัวตรงเลย พอคือว่าทีบอถาม สามตัวตรงอย่าลืมนะอีมาก่อนก่อนนะ
จ้าปู
เพราะทุกอย่างมาที่นี่มีความหมาย
อืม
มีความหมายอันนี้เราเรื่องรถได้ รถถอยต่ำต้นคูณต้นค้ำต้นคูณ ต้นค้ำต้นคูณ มามือนี่พอเพิ่นมาทำบุญแก่น้ำแก่ไม่ น้ำปัจจุปัจจัยมารวมถวายมาน้ำใช้ใจจริง อยากมากราบข้าระวะปูตาปูที่ผาค้าว่าฉัน อยากมาชมบารมีอีพอ ที่ได้ผ้าลูกร้านเฮ็ดลูกร้านฉากทางพุทธศาสนา ในเมื่อมาแล้วพ่อก็ให้รางวัลแล้วเด้อพ่อก็ยังบอกอยู่นั่นได้ ท้ายรถมีความหมายพ่อก็ว่าอย่างที่ละ เขาว่ารับทราบแล้วพ่อว่าทราบรับทราบแล้วพ่อไม่เปลี่ยนไม่ใช่ไหม ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะลูกนะ ได้คือได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันทางพระพุทธศาสนาแล้วลูกเด้อคุณนามบอกช้าราทางอานิสงส์ให้ตัวเอง อย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียส บ้ามันแน่คิดมากเวลาที่เหลืออยู่ทำเป็นประโยชน์นะลูกนะ ว่ามันปล่อยเวลาไปวันวัน ไม่ใช่ปล่อยเวลาหายใจทิ้งเฉยๆนะลูกนะต้องทำประโยชน์ด้วย ต้องพิจารณาตัวเองด้วย ว่าเราอย่างไงว่าเขาเป็นอย่างไง พิจารณา ก่อนคนที่ห่างไม่ดีใด ก่อนคนที่ไม่ศีลไม่ธรรมใด ก่อนที่เป็นคนไปเถิดได้ จิตใจเขาจิตใจเราต่างกันไหม พิจารณาดูนะลูกนะ พ่อให้เป็นคติธรรมสอนใจ คติธรรมสอนใจให้ลูกให้หลาน ได้กรวดน้ำทำบุญ ได้ทางอานิสงส์ทางบุญให้เจ้าของ ผู้เกิดใหม่ในรุ่นก็คือได้เห็นห้อยตีนห้อยมือ ได้เห็นตัวอย่าง ขั้นผู้ใดเห็นนรกแล้วที่ไม่อยากเกิด แล้วก็ไม่อยากตายไม่อยากเวียนว่ายไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด มา อยากถึงปรินิพพานแต่มีใครบ้างที่ทำได้ คำพูดพูดได้การกระทำไม่มีใครทำได้ มีอยากที่ทุกที่คนที่ปฏิบัติได้นั่งสมาธิเดินจงกรม ปล่อยวาง พูดได้ สอนคนอื่นได้ แต่ตัวเองทำไม่ได้ มา ปฏิบัติด้วยตัวเอง ให้ปฏิบัติด้วยตัวเองนะลูกเด้อ อย่าให้ผู้อื่นปฏิบัติให้มันบ่แม่นบ่ถูกต้อง รับฟังคนอื่นบ้าง ไม่ใช่ ฟังแต่ตัวเองเอาใจเขามาใส่ใจเรา ขั้นว่าแน่จริงไม่ปรากฏให้คนเห็นนะ ถ้าทำไม่ได้ไม่ปรากฏให้คนได้มากราบไหว้นะพิจารณาตัวเองให้ดี ถ้าเรามีดีสักอย่าง แต่มือใดที่ห้ามว่าไม่ดีมีแต่คำเบาคำจา เอากระจก มาแง่งไว้มือ กูเป็นหนังงอ ต้องหูจักตัวเองนะลูกเด้อ หายใจออกหายใจเข้าให้รู้ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้น บารมีขององค์ปู่ชีปะขาวขององค์ปู่ตา เหนือสิ่ง กว่าสิ่งใด ผู้ใดคิดได้ ผู้ใดกระทำได้คนนั้นเจริญนะลูกนะ คุณดาบอกอท้าราหอยแค้นกันไปผู้ละหาระทิพ ไม่มีการบังคับใครไม่ให้รับบริจาค แต่ให้ทำด้วยน้ำใช้ใจจริง ให้ด้วยใจ ให้ปฏิบัติให้ได้ ให้ทำได้ บ่ได้บีบบังคับผู้ใดมากินมาทาน บ่ได้บีบบังคับให้ผู้ใด มาเหตุมาทาง แต่ ให้ทางด้วยใจ ให้ทำด้วยจิตให้ทางด้วยใจ มันถึงจะเกิดถ้าอย่างนั้นบุญไม่เกิด รอชาตินี้ก็ไม่ได้รอชาติหน้าก็ไม่ได้ ยังเหลือเวลาอีกบ่นานแล้วลูกเด้อทุกคนเกิดมาอายุไม่เกินร้อย ถ้าเกินร้อยไปลืมหัวชื่อจากของ มันถึงได้ไปพบผู้ใหม่ ในเมื่อเขาเกิดมาเป็นคน มีสมองท้องแขนท้องขา มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พิจารณาดูการกระทำของเรา และการกระทำของเขา นั่น พอให้เป็นคติคำสอนใจทั้งนั้นมือนี่วานนี่วานที่หก พ่อยากจ่ายไว้ตกใจ กำลังตั้งใจฟังดูอีพ่อเป็นแต่จังที คนอารมณ์ดีเนาะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียด อย่าไปคิดนะว่าผู้ใดสิขาโตตาย ต้องรอดูก่อนว่าพ่อจะทำ แดนนรกให้ดูใครอยากตาย ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ตายแล้วเจ็บปวดไหมรอดู บ่อยากตายพ่ออยากเกิดพ่อ เพราะฉะนั้นห้ามนะ อย่าคิดว่าฆ่าตัวตายทีนี้ปัญหาหยุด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 ไม่ได้ ตายแล้วบ่แล้วนะพ่อที่บอกให้นักหนาแล้วพ่อที่บอกให้ พิจารณาด่วนนะ ถึงพิจารณาบ่พิจารณาก็แล้วแต่ เพราะว่าพ่อกำลังให้ช่างประตูโค้งลูก90อยู่ เขียนไว้อีนางกอกอยเก่าทิ้งมัน
จ้าเขียนแล้วจ้า
มันจะถือแล้วถือพัวให้หัวพ่อว้ายขาดแรงเรา ประตูของลูก90ให้มันแล้วมันถั่วแล้วก็เฮ็ดหัวพร้อมคุณอ่ะ อีพอหัวแปลว่าหนังภาษาไทยวันละคำหัวเขาเรียกว่ากำแพงวัด หัวอ้อมวัด ภาษาอีสานหัวอ้อมวัด ภาษาอีหยังวะ เขาภาษาไทยวะ
จ้า
เขาเรียกว่า
รั้ว
กำแพงวัด
รั้วเลยปู
รั้ว รั้วว่ามันหัวไรรั้ววัด เอ้ยพอกำลังถือหูจักผ้าถาไอ้พอแบบเขียนไว้ไม่ได้พูดไร้สาระ เบ้าความจริงไร ช่างกำแพงวัด รุ่น90ปูช่างกระจายรุ่น92มันไม่รุ่นของมันนะ แต่ว่าบักเสียเอกว่าไม่รุ่นไหน บักเสียเอกรุ่นไหน ว่าไม่รุ่น
รุ่นสามตัวไทย
บ่รุ่นนี่รุ่นตกรุ่น ว่าไม่รุ่นมหาเฮงกับว่าไม่รุ่น แต่ว่าพระช่างกระจายรุ่น92ผ่านไม่ ประตูโค้งรุ่น90ผ่านไม่ แต่มหาเฮงว่าไม่รุ่น บักเสียเอกกับว่าไม่รุ่น ขารุ่นวันที่17เชื่อ
รุ่น17
เต้าข่าวว่ะ อ้าวเบาไปคนเมามาแล้วเสียงขวดว่ะ
อืม
เอาเท่านี้ละ
ไปแล้ว
เอ้าแล้วไปแล้วนี่
นี่จ้าปู
FC ปู
ที่จ้าปู
โอ้ยอย่างนี้เสียงขวดลงไปลงไปอีกพอมาถ่ายมาบังดูละมาหกละ เอาให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อหายเงินไหลมาหายทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าเฮงเฮงรวยรวย
สาธุสาธุสาธุ
เอาเท่านี้ละ
ครับ
เดี๋ยวเอาเราไหลมาถึงได้หลายก็นี่ กำลังเดือนไหล เอา
ครับ
โชคดีทุกผู้ทุกคนดำดำด้วยด้วยแล้วลูกเด้อหาไม่ดีได้เอาเจริญเจริญ